ช็อปซาบีน่าวันนี้แถมฟรีประกันโควิด สิบเก้า ช็อปเลย
ชุดนี้สวยมากเลยค่ะคุณวิสา
สวยมากเลยครับ
จริงเหรอคะกรณ์ อืม ทำไมวิสาไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมัน ดูตันๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะงั้น เออเดี๋ยววิสาเราอีกสักชุดแล้วกันเนาะอ่ะซิน ค่ะ
คุณกรณ์ครับส่วนของคุณกรณ์นะครับมีห้าชุดครับผม อันนี้จะเป็นชุดทำการแสดงนะครับชุดพิธีสวมแหวนชุดงานเลี้ยงชุดตัดเค้กแล้วก็ชุด after party ครับ ห้าชุด
ห้าชุดนี่ของผมเลยเหรอครับ
ใช่ครับทั้งห้าชุดเลย
เฮ้ยเออคุณยูผมว่า ลดลงหน่อยดีไหมครับ ผมว่ามันเยอะเกินไปนะ
แต่ว่า
ทำไมล่ะคะกรณ์แค่ห้าชุดเองค่ะนี่วิสาตัดออกไปสองชุดแล้วนะคะจริงๆก็มีชุดเข้าห้องน้ำแล้วก็ after after party นะคะกรณ์ ถ้าเราจะแต่งงานกันเนี่ย กรณ์ต้องตามใจวิสานะคะ ขนาดพ่อแม่ยังยอมวิสาทุกอย่างเลย กรณ์จะไม่ยอมวิสาหรอคะ
ได้ครับ ไม่มีปัญหา
น่ารักมากค่ะอยู่จัดการด้วย แย่แล้วค่ะคุณวิสา นี่ค่ะ
ผู้หญิงแม่งเรื่องมากชิบหาย
ยังไม่ทันจะแต่งเลยเตียงจะหักสละ
เรื่องมากแบบเนี้ยเป็นกูไม่ทนหรอกแต่หมออะไรเนี่ยโคตรเด๋อเลย
ว่าหมอกรณ์อะ
เอฟ ซี พี่วิสาค่ะ ชุดก็น่ารักมาก
เอาจริงใครจะเป็นคนปล่อยข่าวไปได้วะถ้าไม่ใช่คนในทีมที่เกลียดยายนั่นเหมือนกันอะ
แกแน่ใจเหรอ
ไม่รู้อะ หรือว่ายายนั่นจะชอบปกติเห็นกินคอนเทนต์เป็นอาหาร สืบดีกว่า สวัสดีค่ะหัวหน้าทีมซิน เรื่องที่คุยกันในไลน์กรุ๊ปเนี่ยขอไปด้วยนะคะ
เธอไม่เกี่ยวอันเนี้ยงานภายในบริษัท
อุ้ยนะคะคือว่าฉันอยากเรียนรู้งานนะคะ นะคะสัญญาเลยว่าจะทำตามคำสั่งหัวหน้าทีมทุกอย่างนะคะหัวหน้าทีมซินคนเก่ง
โอเคงั้นเจอกันที่บริษัท ฉันต้องการให้ทุกคนตามบล็อกรูปที่หลุดออกไปให้หมดทุกช่องทางภายในวันนี้
ค่ะคุณวิสา
คนนอกไม่เกี่ยวออกไป
เออ ผู้ช่วยซีเองค่ะ
ฉันขอออกความคิดเห็นนิดนึงได้ไหม
ไม่ต้องมายุ่ง
เดี๋ยว ว่ามา ฉันให้เธอแค่หนึ่งประโยคเท่านั้น
ทำไมไม่ถือโอกาสเนี้ยเปิดตัวเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ไปเลยล่ะจัดฉากให้มันใหญ่โตยังไงทุกคนก็สนใจคุณกับหมอกรอยู่แล้ว
ก็ดี อะไรที่ขายของได้ น่าสนใจหมด เธอยิ้มอะไร เมื่อกี้เธอพูดเกินหนึ่งประโยคนะ
จะบ้าเหรออีหญิงทำแบบนี้คงคืนดีกันหมดอะสิ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันน่ะคิดมาดีแล้วแกก็รู้ว่าหมอกรน่ะไม่ใช่คนที่จะมีความสุขกับเรื่องแบบนั้น เขาจะได้รู้ตัวเองสักทีว่าจริงๆแล้วเขามีความสุขเหมือนกันหรือเปล่า
อืมชี้ทางสว่างให้เพื่อนมนุษย์สินะ
เออไม่ควรมีใครต้องทนอยู่กับความรักที่งี่เง่าอีกแล้วล่ะ
มึงพูดถึงใครเนี่ยมึงบอกตัวเองก่อนเลย
เฮ้ยอย่าด่ากูค่ะ กูเข็ดแล้ว
ไม่เชื่อ
พี่แป้งเอาเร็วๆแม่ ไปไหนกันวะ
เป็นไงมั่ง
เออลุคนี้แหละ ลุครักแรกดี สวยสดใสน่าอยู่ในความทรงจำตลอดไปไงคะ
แบบเนี้ยนะ ที่ว่า หยุดคิดถึงไม่ได้อะ อย่ามารู้ทันกูนะ
หมอกรคะ ฉันมีอะไรจะบอกค่ะ ฉันคือรักแรกของคุณเองค่ะ
น้อยหน่าเองเหรอ
ไม่ไปดูเพื่อนคุณมอบดอกไม้ทำการแสดงเหรอ
ผมไม่ชอบอะไรปลอมๆอ่ะผมชอบเรียวๆแบบนี้มากกว่า
ในนี่จริงๆก็ดูเป็นคนโอเคเหมือนกันนะ
ชิบหายแล้วมึงอีน้อยหน่าลูกมันหลุดไปได้ไงวะ
พยายามไม่รักแต่มันก็ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว ก็เธอนั้นแสนดี และฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรักอยากจะมัดหัวใจเอาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้หวั่นไหวเมื่อใกล้เธอแต่มันก็ ทำไม่ง่ายห้ามหัวใจเอาไว้แต่มันแทบทนไม่ไหว ก็เธอนั้นแสนดีและฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรรักอยากจะมัดหัวใจเอาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้หวั่นไหวเมื่อใกล้เธอ